สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ วันนี้ก็อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่เช้าเลยนะคะ ตัดหญ้ามา ตามสัญญานะคะ มาหาสาวสวยของเรานะคะ สาวสีตันพังพรทิพย์นะคะ พรทิพย์โอ้ย สวัสดีค่ะ ไหน สวัสดีค่ะ ไม่เลยไม่เลยยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กินยังไม่มีเสียงนะคะนี่ <coughs> แอะแอะแอะ แอะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็เก็บขยะนะคะ นี่เต็มเลยกินเยอะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นน้องเบญญากับพลายสิทธินะคะช้างน้อย <coughs> เอามาให้สาวสวยก่อนนะคะ เสียง สวัสดีค่ะ โอ้ยสาวตุ้ยนุ้ยของเรานะคะ ห่วงกิน โอ้ยสวัสดีค่ะ โอ้ยเสียงยังไม่ออก โอ้ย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  หิวหิวหิวแล้วนะคะ อาหารเช้ามาเสิร์ฟถึงที่เลยนะคะ ก็จะลงไว้ให้พังพรทิพย์กับพายโค้งนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะไปให้พี่ใหญ่ของเรานะคะพายศิริมงคลกับพังวาสนานะคะ นี่นะคะ หนุ่มหล่อของเรา พลายโค้กหนุ่มสีตันเหมือนกันนะคะ นี่อาการยังไม่แน่นอนเลยนะคะนี่ โอ้โหหายหน้าหายตาไปตั้งนานนะคะ ยังอยู่นะคะพลายโค้กกับพังพรทิพย์ ไม่เคยอัปเดตเลยนะคะ พลายโค้กอาการยังไม่คงที่นะคะ เนี่ย เมื่อไหร่จะออกก็ไม่รู้นะคะ ไม่ยอมผลิตน้ำมันเลยนะคะพลายโค้ก มาดูสาวสีตันของเรานะคะ สาวขนตางอน สาว พังพลทิพย์ทักทายเลยนะคะ สาวสีตันของเรา ไหนเสียง อุ้ย อุ้ย เสียงไม่มี <laughs> เตรียมตัวจะออกแล้วนะคะ จะออกจากคอกแล้วนะคะ พังพลทิพย์ ก็มาผูกไว้โรงเลี้ยงช้างได้ เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะเนี่ยโอ้ยสวัสดีค่ะโอ้พายโค้กก็สวัสดีเหมือนกันนะคะนู่นอยู่ข้างหลัง วันนี้ก็จะเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางอีกแล้วนะคะ วันนี้จะไปผูกไว้ที่แปลงปลูกหญ้านะคะ เปลี่ยนสถานที่นอนบ้างนะคะ เพราะว่าผูกไว้ตรงนี้ได้ เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะเนี่ย ช้างเยอะนะคะ โรงเลี้ยงช้างแห่งใหญ่นะคะโรงเลี้ยงช้างพลายสิบทิศ ทางนี้ก็จะเป็นช้างตัวเล็กๆของเรานะคะพังเวนยากับพลายสิบทิศลูกของพลายโค้กนะคะ พลายสิบทิศ กินหญ้าอยู่ เบญญานี่ก็ขยันเดินนะคะเดินไปเดินมาเวียนหัวจังเลยนี่ ก็จะพาพลายโค้กกับพังพรทิพย์ไปผูกไว้ที่แปลงปลูกหญ้านะคะอุ้ยสาวสีตันของเรา อ้วนมากตันมากนะคะเนี่ย ดูพลายโค้กยืนสง่างาม ยังไม่ตกมันนะคะอาการยังน่าเป็นห่วงเหมือนเดิมนะคะ เข้าหาช้างควานก็ต้องถือหอกตลอดนะคะ ป้องกันตัวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เราก็ ใส่ปลอกขาไว้เพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็จะ ผูกคอไปด้วยกันอีกแล้วนะคะเนี่ยสองเชือกนี้ ส่วนพี่ใหญ่ของเราก็อยู่กับพังวาสนานะคะเล่นโคลนสปาโคลนกันอยู่นะคะ โอ้ยจับปากพี่ไว้ ไปด้วยกันนะคะวันนี้ ไปนอนที่แปลงปลูกหญ้านะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะวันนี้เสียงนกเสียงการ้อง พังพรทิพย์กับพลายโค้กหายจากคลิปไปหลายวันเลยนะคะเนี่ยวันนี้ก็มาทักทาย FC นะคะ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า คิดถึงสาวสีตันไหมคะเนี่ย ถึงสายตาจะพิการก็ไม่ใช่ ปัญหาอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่ามีพลายโค้กเป็นผู้นำทางและควานโอ๊ตนะคะ ไปได้ทุกที่ที่มีคนพาไป สาวสีตัน ก็ น้องมิ้นยังไม่มานะคะน้องมิ้นไปผสมพันธุ์อยู่นะคะ อยู่กับพลายเคนที่วังทะลุ บางท่านถามว่าวังทะลุอยู่ที่ไหนนะคะก็อยู่ ตรงที่ งานบุญเดือน6นะคะเขาจะมีการบวชนาคช้างประจำปีนะคะก็บริเวณนั้นเลยค่ะ
ที่แม่น้ำมูลแม่น้ำชีไหลมาบรรจบกันเรียกว่าวังทะลุ
อยู่ที่แม่น้ำมูลแม่น้ำชีไหลมาบรรจบกันนะคะ เขาเรียกว่าวังทะลุนะคะ แล้วก็ไม่เข้าใจอีกเหมือนเดิม FC บางท่านยังไม่ทราบนะคะ
เสียงเป่าแคนอย่างสูง
เป็นวังทะลุที่แม่น้ำ ช้าง งานบุญเดือน6ช้างจะ แห่นาคไปรวมตัวกันที่นั่นนะคะให้ช้างเล่นน้ำเป็นงานบุญประจำปีนะคะจะมีขึ้นทุกๆปี
Baby, it's so pleasure. Oh no no no.
ต้องเอาโซ่ขึ้นคอไว้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเราถอดปลอกขานะคะ นี่เปลี่ยนที่นอนกันนะคะวันนี้ โอ้ยสาวสีตัน
ระวังนะ
<laughs> ดูขนที่ปาก
เยอะ
เยอะมาก เหนียงเหนียงเหนียงออก <laughs> มาก็ไม่เจอน้องมิ้นเนาะพังพรทิพย์มารอน้องมิ้นตั้งหลายวันแล้ว น้องมิ้นก็ยังไม่มาสักที
ไม่ถึงเที่ยวแล้วจับ นี่ เย้
ไปอาบน้ำกินน้ำกินท่าก่อนออกเดินทางนะคะอุ้ยสาวสีตัน ดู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  ตูดตูดตูด
แม่ไม่เก็บขี้
พายโคกกินน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ให้สาวสวยของเรานะคะ สาวสีตันกินน้ำก่อน น้องปามี่นะคะ ให้เก็บขี้ช้างรอก่อนนะคะ แต่ละเชือกก็กินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อาบน้ำให้ก่อน ก่อนจะออกเดินทาง เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนอนหน่อย จะได้ไม่เครียดนะคะ พลายโค้กนี่ยิ่งเครียดหนักเลยนะคะ ควานโนต ไม่ไหลสักทีน้ำมันเนี่ย ไม่ยอมผลิตน้ำมันเองเลยนะคะ พลายโค้ก
ว่าลูกพูดอะไรอ่ะสบายมันไปออนจะไม่เริ่มหมดเลย แอบรถคุยคุยมา เจ้าเลยบ่ เจ้าโอ้ยไปเล่นเนี่ย ตอนนี้เลยเนาะ จะแม่มุดมาบังไว้มาบังไอ้นี่ไว้เจ๊ยัดเลย แม่เฮ้ย ต่อเลย แต่บังอีกเลยเนาะ ฮะ เต้ที่ไอ้เนาะบังนี่ บังกระท้อนแล้วดิ
มาอีกโยกเบียร์นะมาไหม
เอ้า
รัดเราไม่เตะด้วย
แม่หนู
เราไปเจ๊ไป
ดู ว่า
ตามุยเราติ้งไปนี่ มันจะช่วยเริ่มมันได้อ่ะที่ของเขา
คือแล้วเอ้า ขึ้นเพิ่มวางเลยไป โอ้
โอ้ย เพิ่งรู้นะคะว่าเสื้อเขาใส่กันแบบนี้นะคะควานออส ทรงตัวยืนบนหลังช้าง
เดี๋ยวเราขึ้นมาเลย
นี่ไอ้บนอาไปไหน วันบ้านเราต้มร้องกันให้งดเอ๊ะเราลมทอง นี่เราต้มร้องกันเลยมัน
อันนั้น
เป็นโม โดน
จับกันลาเนาะเนาะโอ้ยตอนนี้ขึ้นอยู่ว่ามันกันแห้งๆนะ
นี่เลย โอ้
บนอาเลย
ละเอะละอะเลยเนาะ
รับซิ่งแล้วอาการมันมุ่งที่
โอ้ ไปกันแล้วอ้าวพายโค้กพาพี่สาวไปเลย น้องปามี่ยังไม่เสร็จเลยนะคะน้องปามี่
เจ้าโดนตาเราละไว้
ไปกันแล้วนะคะ พลายทองแดงนะคะ เนี่ยพลายดัมมี่ควานเขามาทำความสะอาดแล้วนะคะเอาอ้อยมาให้อีกต่างหาก ไปกันแล้วนะคะ วันนี้เอาคลิป พังพลทิพย์ กับพลายโค้กสาวสีตันและหนุ่มสีตันมาฝาก FC และผู้ติดตามนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะ